สวัสดีค่ะ ต้นไม้ที่เราเคยปลูกมันขึ้นแล้วนะคะ เราจะแยกมาใส่กระถางใหญ่นะคะ
มีต้นอะไรมั่งคะ
มีต้นผักบุ้งโตเยอะสุดเลย แล้วก็ มีกินโอ๊ก แล้วก็คอส แล้วก็ผักชีไม่ขึ้นเลย แล้วก็กะหล่ำปี แล้วก็แตงโม แล้วก็กะหล่ำดอก เดี๋ยวเรามาใส่กระถางกันเลยนะคะ นี่นะคะเราจะกำลังจะเอาจากถาดนี้มาใส่กระถางใหญ่นะคะ เราต้องขุดรูตรงนี้ก่อน ขุดหลุม แล้วเราก็เสียบลงไปลึกที่สุด เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะโดนรากมันนะคะ ก็มา ใส่เข้าไป แล้วก็เอาดินกบๆดินกบๆแล้วเราก็ ขุดรูอีก แล้วก็เอามา แล้วเราก็จะ หัว อือหือ อือหืออือหือ อือ วันนี้ต้นใหญ่ด้วย ใส่ลงไปเลย ต่อมาเป็นต้นกินโอ๊กนะคะ กินโอ๊กอันไหนนะ อันนี้ป้า อันนี้ค่ะ
นี่ทำเหมือนเดิมนะคะ เราก็ค่อยๆตักเดี๋ยวเราจะไล่ทำไปเรื่อยๆทุกต้นเลย เดี๋ยวมาดูกันค่ะ
นี่นะคะ เมื่อกี้เราใส่ขี้วัวไปแล้วนะคะ เราใส่ขี้วัวก่อนจะใส่ต้นไม้นะคะ แต่ว่าถ้าเราใส่ขี้วัวไป ตอนเรากินแล้วก็กินขี้วัวไปสิ
แล้วก็มองไม่เห็นแล้วไง อร่อยไหมอาขี้วัว
ไม่น่าอร่อย เดี๋ยวดูนะคะว่าเราจะได้กินผักบุ้งฝีมือที่เราปลูกกับขี้วัวหรือเปล่าคะ ขี้วัวเราจะได้กินขี้วัวไหมนะ ตอนนี้เราปลูกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราจะได้กินอะไรบ้าง
กินวันนี้เลยเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
กินวันนี้เลยเหรอ
ถ้ามันถ้ามันโตวันนี้ก็กินวันนี้
เฮ้ย โตเร็วจัง
ผักบุ้งทำไมมันไม่เหมือนผักบุ้งที่เขาขายที่ตลาดเลย ใช่ เราจะไปดูต่อ ep.2 นะคะ ว่าเราจะได้กินตอนไหน ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็กดกระเป๋าด้วยนะคะ ให้น้องขนแตกด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ